มีตอนน้อยๆลูกมีตอนน้อยๆวิอีกวิอีก สบายดีสวัสดีเด้อป้าดุง สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนป้าดุงเอาอา
เอ้าเฮีย แม่อะไร
ทุกทุกท่านเนาะ
แม่
อืมวันนี้ลูกสาวเฮ็ดยังไง
มาช่วยแม่
ฮะ
มาช่วยแม่
มาช่วยแม่ช่วยแม่เฮ็ดยังลูก
อืมทำงานแล้วก็
ทำงาน
แล้วก็เอาไว้ไฟกวดละเรื่อง
ไม่ค่อยกวดยังบัดนี่ กวดยังลูก กวดเพื่อนบ่
กดเพื่อน
แพ้เฮ็ดระวังดูปัดดูปัดเข่าดูจะเฮ็ดเข่าเฮียนะ อัดไว้ติบเข่าอัดติบเข่าไว้ก่อนลูก มันนี่บิวดี้มาหนึ่งเข่าให้ แม่พอตู้แม่ตู้กินมื้อนี่อาเงินกินอู้ยเก่งดิป้าดุงเอ้ย แม่ อืมไปเลี้ยงแม่มื้อนี้ลูกได้กับพ่อมาปัดเข่าที่เจ้าเฮ็ดเฮียนี่อืม เป็นคำพูดดีสาวครูนี่เนาะแพงเด้สาวครูบอกหลานนี่ บอกให้หลานเป็นคำพูดเบิ่งแม่วิตอนใหญ่พอได้นี่มันสินานชุกเด้นี่ เทมโลกนะหิมให้มาไปให้ปินไป เข่าพี่น้องเนาะยามแดงๆฝนตกดิน มันสูงเลยลูก
แม่จะโดนมาดิ
โจมขึ้นแบบได้นะ
อืม
เดี๋ยวสบายดีปะลุงกันค่ะงามๆบอกเอ้า มาน้ำสบายดี เลย
แม่
ได้ลูกพอละ
เอ้ย
ถ้าทุบน้ำไม้นี่ถ้าทุบน้ำไม้ให้แม่เด้อ
แม่
เออ กำลังสีต้มน้ำไม้ไว้พี่น้องเลย น้ำไม้แพ้ให้บิว แพ้ให้น้ำไม้นี่
แม่ก็บัว
อ้าแม่หิวมากินนี่เด้ น้องยังเอาให้ น้องพิง
น้องพิง
อืมป้าพิงเอาน้ำไม้มาให้พี่น้องเจ้าคนเอามาแต่ใส่เนาะมีคนเอาให้เพิ่นมาอีกเทื่อหนึงว่า เพิ่นแกงได้เมื่อวานนี่
เอ๊ะปีก
เพิ่นก็เลยบ่ได้แกงเพิ่นก็เลยเอามาให้เฮา
ไม่ต้องปีกเอามาให้เราบอก
โดยเปิดน้ำให้แม่นี่
โอเค
เปิดน้ำสมอ เปิดแห้ง ต้มน้ำโอ้ย ต้มไว้ถ้าฝนตกมื้ออื่นโทรหาแม่อ้วนมาแกง พากันกิน เดี๋ยวพอใช้ลูกแม่ต้มน้ำก่อนเราต้องทุบมันมุนก่อนตัวนะ ทุบเอามันจังแซ่บ พอแล้วหายเพื่อจะล้างสหันแม่กำลังเอาไว้นะ เออ อันนี้กองเหงื่อได้ด้วย ครึ่งครึ่งครึ่งไว้ อันหมองเขาอันหัวเข่ากัน ฝนตกแค่ตกว่าพี่น้องเลยเนาะโอ้ ตกดิน เปื่อนเปอะโอเคสิว่าเลยเพิ่นนะ ไปใส่กระแสพอได้ลูกหลายพอ
แม่
โอเค นางน้องนางน้องไม่จะเอาลงไปว่างไม่ให้
โอเค
ส่งได้หรอก
บาลูในมือนี่เฮาชีช่วย แม่ใบกับประตูกับแม่ตู้กับอาเงิน
เลยนางน้องมันนี่ลูก อืม
เห็นไหม
นางนี่ปิดไว้มุ้ยอ่ะ ปิดไว้เออ
ไปสิแม่ไปสิ
แกะหน่อไม้เอาให้ แกะหน่อไม้ออกไป
แม่ล้างไปสิแม่
อืม ถอยไปอีกนิดนึงถอยหลังไปนิดนึง
โอเคไหมไปล้างแม่สิ
ถอยละถอยก้นจะหนักอีกนิดนึงโอเค ทุบมุนแปะ
เอ้า เออเจนหนูไหม
พอแล้วลูกทับทับนิดหน่อยไม่ต้องมุนแห้ง มันสีนั่นมันมุนพอแล้ว
ได้แล้วไหมได้แล้ว
เฮ้ย มุนแท้เนาะจะไปหมอกบ่มุกกินบ่ อุ้ย ตกไปยึดไปยอนเลยไป
มันมันเต้นเหรอ
มันเต้น น้องไม่แดนมาลูก
มาเลย
ไม่แดน เอ้า
เอ๊ะ
มาแต่โรงเรียนน้องบิว
เอ๊ะ
อีดามาแต่โรงเรียนที่นี่วะลูก
ที่นี่
แค่ไปหาเอา
ดูประตู
ไปใส่
อีกแล้วไหม
มาสับมือเจ้าของเด้อ หมูว่าได้ไปลายบ่ลูก
ไปในเดียวนึง
ไปไม่เดียวอีดาเฮียนยังบ่นี่เฮียนที่ซ่ายังลูก
ไปที่นั่นนะ
เฮียนนะวะเฮียนถอถอถุงนะวะจะบอกนะ
พอท้อง
อืม เริ่มมีสิบอก อืม
ได้แล้วไหม
ได้เลย สบายดีเด้อพี่น้องเด้อไปเบิ่งดูเห็นบ่แม่ใบเบิ่งกล้องด้วย หมุนให้ลูกหมุนปุ๊บ ทำทำไมหมุนปาดปูน
เห็นอยู่
เบิ่งดูเห็นบ่
เห็นหน่อยนึง
เห็นบ่หัวนะ
เห็น
บ่ได้หัวหายบ่
ฮะ
โอเค
หัวบริหาร
ดูบ่ได้หาย นี่เฮ็ดสิอีดาอีดาเฮ็ดสิ
ใช่ป่ะ
นี่จำนี่เอา มันไม่พาให้ก่อน ตอนน้อยมันจังเขาน้ำเขา เนื้อจังจะแซ่บ เอาเงินน้องจินนี่พี่น้องเลยอยู่ในผู้เด็กเนาะ โอเค
ชิ
นั่งลงเนี่ยนั่งลง ทุบ ทุบอีก จับสั่นๆจับสิ โอเคหน่อไม้นี่แกก็ต้องทุบเอาพี่น้องใจกระซ้ำมาดู
แม่
อุ้ย <laughs> สะตำแกนกัน อืม
ได้แล้วไหม
อืม
อืม
ไว้แกงมื้ออื่นพี่น้องเนาะ แกงกะสองคนนี่แหละพี่น้อง
แม่อะไร
โดย เป็นสองคนกับเอาเงิน อืม ทุบสิได้ลูกนี่ นี่ นี่โอ้มุนเลยบาทเดียว นี่
เอ๊ะมุนแท้
อืม อืม
ไม่ใช่
โดยลูก
ไม่แต่ตัวนี้ได้หรอ
แม่เทไปสั้นบ่ต้องเข้าก็ยานะลูกบ่ทุบตัวนะ บ่ทุบมาลูก
ใช่ไหม
อืม อืมอืมทุบแฮงแท้ โอเค
เอ๊ะ
เออ มาแต่วงทำวงเยี่ยงก็ซอยแม่เรียกบ้านเรียกเพื่อนแม่แล้วว่าสาวครูสอนมา
หนักเด้
ทุบลูกนักย้ำจังมุนเนาะ
เมื่อย
แต่บ่อาจารย์มีดก็ได้มีดสิเด้อสุดสิเด้อมาให้แม่สิ เน่าไข่ไข่เน่า
โอเคไหม
ถึงมือแล้วเด้อ
แกะนี้
พายุเข้าคือว่าวันที่
บ่ได้อะแม่
ตั้งแต่วันที่เก้าห้าวันที่เก้าแปดเนาะพี่น้องเอ้ย
ไม่ทุบไม่ทุบ ไอ้เหี้ย
พายุลูกใหญ่ก้อนใหญ่เลย นี่หมักบวบหมักอื้อใส่โอ้แซ่บปัญญา
มา
อาจารย์สาธิตเราอาจารย์สุด
เอ้ย
ได้บ่มีบ่
ได้
ไม่ย่านบาดมือจะได้ลูก
ปล่อยมัน
บ่ผ้าลูกบ่ผ้าทุบเลย เออ
ไม่ทุบ
ฮะ มันผ้าออก
อืม
ถึงมือนะอย่างดิ เอาสากอ่ะเอาสากแก้วแม่นะ
มา จะเอง
โอ้ยมาดิ ดูพันมือแม่นี่ตื่นเวิด มาหล่ะมามามือแม่พามา
แม่
มันถึงมือเจ้านะเฮ้ยคอยเด้อ ถึงมือแล้วไม่ได้คือหมูแล้วเจ้านะ หายไปตายไป น้อยหนึ่งกระสมน้อยหนึ่งได้ค่ะ อ้าวลงมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
หน่อยตักอันนี้หน่อย ตักหน่อยตักอันนี้
อืม อืมบ่ตัดน้อยขนาดนั้นก็ได้ลูกบ่ตัดน้อย อืม ไม่หลายมันก็ตักกินบ่ได้แล้ว
ไหล ไหล มาเดี๋ยวเขา
แม่ว่าสิเก็บเสือเจ้าเราบ่ได้เก็บเลยมันยันว่ามันเปียก ตากบ่แห้งยันมีอับ
โอเค
มาทำมือได้ไหมคะ พอเตียงไปใช่ลูก
เรียก
เรียกอยู่ใส่
ไปใกล้ผู
โอ้ที่ที่กันด้วย ไกลบ่
ไป
คิดฮอดบ่พอเตียง
นะ
เราไปหาเงินให้ไผ
เออบิว
กับไผ
น้องเจนี่
หาเงินน้องเจนี่กับบิว โอ้ ทุบใจมัน พอแล้วลูกว่ามุนเรีย
ฮะ ขาหน่อยกัดขาหน่อย
พอดี พอดีแกงวันหนึ่งพี่น้องเลย นี่เดียว บุญอย่าลืมให้แม่ตู้ซื้อเครื่องแกงหน่อไม้ให้แม่เด้อ ซื้อมาเออเด้อ กับเฮ็ดเด้อ นี่บ่แดงเพิ่นสินอนนำแม่บายเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเอ้ย ปกติเพิ่นสินอนนำแม่ตู้เมื่อคืนนี่ก็นอนนำแม่ใบเนาะตื่นเช้ามาอาบน้ำแปรงฟัน แต่งตัวไปโรงเรียน เก่งแท้ลูกสาวพอเตียงนี่บ่
เยอะ
ไปไป
เยอะนะ
มีถือขาแม่นะ แม่ย่าน
ได้ปะ
ย่านได้เหรอ
มา
เก็บใส่ลูกเพราะเรามันหมุนเลย
ขาน้อยมันตักสบายเลย
อืม
ขาน้อยมันตักสบายเลยมันบ่อยคนใหญ่มันตกเลยขาใหญ่มันตก
หน่อยหน่อยแล้วตก
บ่ มันตกอ่ะ นี่เฮ็ดเฮียให้ยัง
เออแล้วแม่สิไปล้างอยู่ ต้มใส่เกลือใส่น้ำตาลพริกนัวนิดนึงพี่น้องเวลาแกงมันจะนัวจังแซ่บเนาะ
เขาใส่เอง เขาอยากมีเมื่อ
โอ้ ตำเลย มันสิใส่เองอย่าแม่เมื่อย ว่ามีแต่ขาแม่เลยนะ
อ่ะ
ใช่ใช่แล้วมันได้ได้มันตกกระเทยใช่ ปึ๊บ ตก ตักเสื้อผ้าก็ยากพี่น้องค่ะ
มาแม่ มา
ถึงมือเด้อเด้อ ย่านดิ มือเจ็บนะ
ตักหน่อยมันสบายตักใหญ่มันรุด เอ๊ะ ชา ชาเบิ่งว่า คือแค่ไม่กิน
ถ้าเบิ่งหยัง
ชาเบิ่งมันตักเด้อตักก็ยากเลยนะ มาไหม
โอ้แม่สิเก็บเสื้อเจ้าของก่อนมานี่ คนสิผ้าใส่ ซักเสื้อผ้าน้องบิวเมื่อวานนี่
เขาสั่งเอง
แม่นโบ วันนี้วันอาทิตย์พี่น้องเลยซักอาทิตย์ละเทื่อ ของน้องบิวกับของน้องเจนี่นะ ของแม่ของพ่อนะอาทิตย์หนึ่งสองเทื่อ ไปซักของพ่อน้ำได้มันนี่เนาะเพราะว่าเสื้อผ้าเพิ่นเอามาแต่ มื้อนั้นนะแต่เนื้อ
แล้วก็
แต่เสื้อโปนผู้เสื้อผ้าไม่มีแต่ขี้ตม
เอ๊ะแห้งเยอะมานี่
มันเยอะบ้าน
เอ๊ะแห้งเยอะหลายอยู่แน่
อ๋อมีถึงแม่แล้ว เป็นยังดอกแม่สิด่าง มันเยอะทั้งลาวทั้งไทย ลาวไทยกับมาบ้าน
มา เอ๊ะ เห็นไหม
เดี๋ยวดาบมันหื้อสาดออกเลยดาบพ่อปัดได้วันนี้เด้อ
เจ๊
มาแม่ไปจะไปล้าง
เขาติดตั้ง
พี่น้องเอ้ย มาเอาเบิร์ทางนี้บัดนี้ ได้บ่ลูก
โอเค
เอาเอานี่คืน ไม่ใส่ใส่ได้ก็ได้ลูก ล้างแค่น้ำไม่ออกซื่อๆ เบิดเลยกดน้อยพุด
โอเคมากไหม ปิดน้ำก่อน ปิดน้ำก่อน
เบิดละ ไปเนี่ยไปไปดูได้นะ
ไม่เป็น
อืม
แม่แม่
เดี๋ยวถ้าเราจะได้จริงๆนะ
แม่แม่ เขาที่ล่างเลย เดี๋ยวปิดก่อนเขาบอกปิดใช่ไหม ปิดทำไมปิดทำไมเออ
เออ โอ้ยเดี๋ยวเรียน เก็บขวดไว้ก่อน
อ่ะ นี่ตัวน้ำ ตัวน้ำ
ล้างจานก็แม่ฟองมานำแม่สไลด์นะเอาสไลด์ออกไปพักลูก ล้างไหม อืมซอยนะ อืมกดไปให้แล้วลูก เก่งดีนี่
แม่
ใบใกล้กันนะลูก
อ่ะ
แมวไข่อยู่
แม่
เรียบร้อยนะ
บ๊ายบาย
อู้เรียบร้อยดี
แม่
เลยลูก
เดี๋ยว
เอาไปปัดไปปัดเอาไม่ออกลูกละไปปัดเอาพ่อเอาปัด พ่อเรานี่ไว้ไว้ล่างอีก ไปหัวเข่าสุกเลยไปไปหาน้องไปเจ้าน้องนอนแล้วไปจ้ะ นอนเธอเดียวมานี่ นั่งอยู่
เออ
ไปไปใช้ประตูไว้ไปยันผลพระไป
จะเฝ้า ทำฟันด้วย เดี๋ยวพ่อมา
ตีโอ้มืดจังเลย โอเคเอาพ่อป้าไปนี่ลูก โอ้ นี่นี่ลูกหล่ะพ่อไอ้นี่อ่ะ
นะ ว้า ไหน
ปัดลงนี่นี่น้ำไม่ ปัดออก ปัดบ่ซะ สิละมาปัดออกไปสิละมาเบิ้ง
นี่มัน นี่มันค่ะ ไม่เอาออกไง
เด้อ อืม ปัดไปสิลูก อืม นี่นี่นี่ตัวน้ำไม่นี่ปัดไป อืมปัดออกลูก เป็นวัดเลยนี่นะ บอกว่าจะกินกระแดมเด้อไปยังกินกระแดมเพิ่มอีกซ้ำมื้อนี้ประตูไปหับเอา แม่บอกว่าจะซื้อหวานจะกินคนกระแดมมามานี่ปัดมา
มาป้าเต็ม
ปัดเองก็ปัดไปสิเลยลูกปัดเซ็ตสิเลย จับสองเบื้อง ยินบ่เข่าลูกเข่าบ่อยากกินไปซ้ำพี่น้องเอ้ย อัดไว้ประตูมันมาสิเข้ามาลูก เก่งเก่ง หันไปห้อง
เนาะ เอ้า
แม่นดี <laughs> ว้า ไปถึงมานะโมพี่น้องกู แป๊บนึงลูกหล่ะแม่ใส่เข่าก่อน ได้บ่ลูกได้บ่ เออ
เอ้า
ดึง ดึงมาให้เอ้ แม่นดีบิวน้องมานำ
มีก็แล้วไหม
ไปเมื่อกันว่าเมื่อกันไปดูไปกินหม้อข้าว
อืมไม่พอจกมือวะ
ไม่อ้วนโทรมายัง โหน่ะอ๋อ
ตอตอตอตา
จะได้เก็บเสื้อผ้าไปแล้วพี่น้องเอ้ย
ดินดิน
จ้าปุ้ย บ่มาบ่มาแม่ช่วยเข่าก่อน
จับจับ
แม่ถาช่วยเข่าก็เด้อถามว่าเกลือให้อีดาก็เด้ออีดาเมื่อแล้วบ่ลูก สบายดีปะลุงกัน โดยบ๊ายบายคนเก่ง